สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์ภูริ ในการทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ประจำวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2565 มาดูเรื่องของการเงินก่อนนะคะ การเงินของคนวันพุธ ดาวพุธโคจรเข้า สู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคทำให้ ภาวะทางการเงินคล่องตัว ช่วงนี้มีค่าใช้จ่าย แต่เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเอง ฉะนั้นก็ยังสามารถจัดการบริหารการเงินได้ดีอยู่นะคะ จากดาวพระพุธยกมะเร็งดาวเกตในราศีกุม ยังเป็นปฐมเหตุอำนวยอวยผลให้เกิดโชคลาภจากการเจรจาติดต่อสื่อสารทุกประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีกำลังอันสำคัญ อย่างนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะให้ไหว้พระนะคะ สวดมนต์นะระลึกถึงสิ่งดีๆก่อนออกจากบ้านไปทำธุรกรรมใดๆ แนะนำให้ใช้สีผึ้งมนตรานาคราช สีปากเพื่อเรียกทรัพย์ วิธีการใช้นะคะ ใช้นิ้วก้อยเนาะหมุนวน นะคะ ไปตามทักษิณาวัตรเนาะ แล้วก็สีปากเพื่อเรียกทรัพย์ในการสีปากเนี่ยเราก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จิติมิติ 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 ขอให้วันนี้นะคะ ในการเจรจาต่างๆของเราประสบความสำเร็จโดยง่ายณชาริตินะ แล้วก็เอาขึ้นมาสีปากนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะคะที่ เป็นคนวันพุธเนาะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ มาดูเรื่องการงานบ้าง เรื่องของการงานดาวอังคารเป็นเกษตรนะคะ ในเรือนของการงานร่วมกับดาวราหูคู่ธาตุลม ต้องมีการปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่บ้างบางคนนะคะ เปิดร้านนะ เปิดแต่หน้าร้านณตอนนี้นะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปอาจจะต้องลงโลกโซเชียลเปิดแอปเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยิ่งช่วงปลายสัปดาห์นะ การเงินคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ขอให้ เรื่องของการงานประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ มาดูเรื่องของความรัก คนมีคู่นะ คนมีคู่อาจารย์หมายถึงอย่างนี้นะ คนที่แต่งงานแล้ว คนที่จดทะเบียน คนที่อยู่ร่วมกัน แล้วผู้คนรับรู้อย่างนี้เขาเรียกคนมีคู่นะคะ มันด้วยงานเยอะนะ ก็จะทำให้ห่างเหินกัน อยากจะให้หาเวลาเติมความหวานให้กันบ้าง คนโสดนะ ช่วงนี้เขาบอกว่า ทำไมมีแต่คนมีเจ้าของเข้ามา ให้ความสนใจเรานะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้คู่แท้จะหายากนะ อยากให้พักเรื่องความรักเรื่องหัวใจไว้ก่อนทำไมคะ ให้มามุ่งเรื่อง เงิน งานดีกว่าใช่ไหมคะ ตอนนี้เนาะ เมื่อความ รักมันต้องพักสำหรับคนโสดมาดูเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพเนาะ ด้วยงานเยอะอาจจะเครียดสะสมจากงาน หาเวลารีแลกซ์ให้ตัวเองพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ความรักเมื่อเรา เป็นคนที่มีคู่เนาะก็อยากด้วยความห่างเหินกันช่วงนี้ใช่ไหมคะ ก็หาเวลาเติมความหวานด้วยการพากันไปทานอาหาร หรือ พากันไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มนะ ความรักหรือว่าเพิ่มความใกล้ชิดกันบ้างเนาะเติมความหวานให้กันบ้างนะ มา ต้องบอกว่าเรื่องของ คนวันพุธกลางวันนะ เมื่อฟังคำพยากรณ์ตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะ เพิ่มความมั่นใจ ของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ชมอยู่ตรงนี้นะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ